ถ้าพูดถึงนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจหลาย ๆ ทีมไม่ว่าจะย้ายไปทีมนั้นทีมนี้เนี่ยเขามักจะเป็นโดดเด่นหรือดาวเด่นเสมอมานั่นเองก็คือ zlatan ibrahimovic เอฟ เอ บวกแปดครับผม ปืบ อิบราโมวิชเออสวยงามสวยงามอุ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยได้อยู่ ยิงโอ้โห อือหือ ดูมันยิงดิฮะ low shot เหลือเชื่อ
ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by โอ๊ต บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
มี moment ในหลาย moment ที่ทำให้จดจำด้วยอย่างอยู่ พี เอส จี หรือว่าปารีสเนี่ยก็มีลูกแบบว่าแปลกๆพิสดารให้ได้เห็นด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนักเตะที่พี่ไม่ค่อยมีโอกาสได้รีวิวสักเท่าไหร่ทั้งที่ปี แอล แอล ออกมานานมาก เอฟ เอ ก็ออกมานานและมากๆแล้วนะครับเพิ่งมีโอกาสจะได้รีวิวนั่นเองไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับอิบราโมวิชวันนี้ด้วยแล้วกันครับก่อนอื่นเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยพาไปดูว่า stat ด้านในของอิบรามันเป็นยังไงเลยครับก็อย่างที่รู้ๆกันครับวันนี้ก็ขออนุญาตเลือกเป็น full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเอาพระเจ้ามาอยู่ในทีมของอิบราโมวิชนั่นเองครับคือ full แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็จะมี overall บวกสาม speed ต้นบวกสามบวกยิงไกลอีกสามนั่นเองนะครับสลาตันเป็นคนที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหนักหนึ่งร้อยกิโลนะก็เอาง่ายๆถ้าคิดไม่ออกก็หุ่นประมาณเดอะล็อกเลยนะครับน้ำหนักก็เท่ากันแต่ว่าเดอะล็อกเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อเยอะกว่านั่นเองนะไปเวเดอะล็อกเฉยเลยนะฮะสำหรับอิบราโมวิชปีนี้เรื่องราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านนั่นเองนะก็เรียกว่าล้านล้านนะราคาก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันข้อดีของอีบาเนี่ยคือใครทำ full team ในหลายทีมเนี่ยถือว่าใช้เขาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาแจกอัมสเตอร์ดัมยูเวนตุสอินเตอร์มิลานมิลานบาร์เซโลนาปารีสแมนยูแล้วก็ไปทางด้าน แอล เอ Galaxy ก็น่าจะไม่มีคนทำกับสวีเดนน่าจะไม่มีคนทำนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับอย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วจุดเด่นของอิบราโมวิชเนี่ย skill move มาที่หกดาวเป็นคนที่สูงมากๆแต่เป็นคนที่แบบว่ามีค่าคล่องตัวที่สูงมากๆเช่นเดียวกันนะครับดูว่าค่าความคล่องตัวของอิบราโมวิชนะครับดูดิหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับคนสูงเกือบสองเมตรนะแต่ความแบบว่าควบคุมบอลเลี้ยงบอลเนี่ยถือว่าติดเท้าดีแน่นอนแล้วก็จุดเด่นของเขานี่เลยฮะเรื่องการสมดุลเนี่ยเวลาได้เบียดเนี่ยโอ้โหในไฮไลท์จะเห็นเลยคุณผู้ชมจะตกใจเลยมันเบียดได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับพลังแฝงที่ได้มาปีนี้จะมี long shot ครับมี power header แล้วก็มี technical dribble ในการเลี้ยงบอลด้วยคือหลายๆคนอาจจะเอามาเปรียบเทียบกันว่า แอล แอล กับ เอฟ เอ เนี่ยเล่นปีไหนดีถ้าส่วนตัวถ้าใครที่ชอบความเร็วเนี่ยไปปี แอล แอล ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบว่าเน้นสมดุลเนี่ยเน้น เอฟ เอ ได้เลยครับสลาตันพี่ขออนุญาตบอกนิดนึงแล้วกันครับไม่แนะนำให้ใส่ first touch แต่เพราะเป็นคนที่ไม่ได้มีความเร็วนั่นเองแนะนำว่าเป็นตัวพักบอลเป็นตัวพิงบอลหรือจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นง่ายเนี่ยพี่ว่ามันจะทำได้ดีกว่าด้วยนั่นเองครับสลาตันข้อเสียสลาตันพี่ว่ามันมีอยู่อันเดียวเลยนะครับคือสลาตันคือมันอืดมันวิ่งช้านะร้อยยี่สิบก็จริงเนี่ยคือด้วยตัวมันใหญ่ด้วยเวลามันก้าวขามันเลยเหมือนเร็วแต่ที่จริงมันไม่ได้วิ่งเร็วนั่นเองนะครับส่วนข้อดีเนี่ยมีครบเลยครับหลายๆคนจะถามมาตลอดว่าเห็นพี่รีวิว ปี อาร์ ที เอ็น ไปเนี่ยแล้วปีนี้มันโหม่งได้ไหมพี่บอกเลยปีนี้โหม่งได้แบบลืมภาพอันนั้นไปได้เลยนะครับปีนี้โหม่งได้ยิงไกลได้ low shot ได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับอิบราโมวิชปีนี้ครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วกันครับสำหรับอิบราโมวิชก็ถือว่าตัวหนึ่งที่ ท็อปสุดของ ปี เอฟ เอ ด้วยนั่นเองครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์การทำประตูของสลาตันด้านในกันเลยครับต้องสู้เพื่อไม่ตกชั้นหรือเปล่าวะสลาไอเซาท์แฮมป์ตันอะ โอ้ย ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับกำลังพูดถึงเซาท์แฮมป์ตันอยู่อีบาเนี่ยนี่แหละนี่มันคือข้อดีของอีบาอย่างนึงคือมันบังบอลได้ในแบบว่าในเขตโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยมันตัวใหญ่อะแล้วมันบังบอลได้คือถ้าใครเล่นทะลุช่องอะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเล่นบังบอลแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากๆนะสลาตันเนี่ย ปืบ อืม โอ้ยโอ้โหลูนี่แม่งผิวเกินนะ ลูนี่ผิวเกินโอ้โหดูดิไปเองก็สลาตันมีหน้าที่เดียวคือจบในเขตโทษก็พอครับดูดิลูนี่แบบโอ้โหบอลติดเท้าจัดนี่นี่ส่งปุ๊บอีบาปุ๊บ low shot เต็มข้ออ่ะ คือเป็นคนที่แบบยิงแรงมาระดับต้นๆของเซิร์ฟเลยนะอีบาโมวิดเนี่ยโอเค เฟอร์ดินานด์ มาขวามือครับ ให้เลยครับบนด้านบนโล่งๆ ปั่นเลยละกันเลี้ยวโอ้โห แฮตทริกครับนี่แหละอีบาไม่ต้องไปวิ่งเยอะครับมันเหนื่อยยิงได้ก็ยิงไปครับโอ้โหอีบาลูกนี้ครับ ล็อกกลับมาแล้วลูกนี้กดเลยครับไม่พลาดครับคมซะด้วย คมซะด้วยอีบาโมวิดแล้วอะเอาแม่งให้ครบไปเลยอะ วางบอลมาแบ็คแฮมครับ แบ็คแฮมแบ็คแฮมคืนก่อน แบ็คเรียบร้อยโอ้โหแบ็คแฮมคืนมาอีบาโมวิดปั่นได้ซ้ายครับผม เปียงแต่อีบานี่ปั่นดีนะเนี่ย วันวันนั้นพี่เล่น ปี อาร์ ที เอ็น ปั่นไม่ดีแต่ยิงเต็มข้อดีปีนี้ปั่นดียิงเต็มข้อก็ดีนะเนี่ย ปี เอฟ เอ อ่ะมันต่างกันนิดหนึ่งนะเพราะว่า อาร์ ที เอ็น พี่รู้สึกว่ามันจะอืดๆนิดๆเนี่ยอันนี้ก็ยังพอแบบวิ่งได้อยู่อ่ะ อีบาโมวิด เออโอ้โหอีบาโอ้โห เลี้ยงกินตัวครับ อีบาโมวิดเรียบแล้วโอ้โหแล้วอีบาโมวิดเลี้ยงกินตัวแล้วปั่นนาทีสุดท้ายครับ โอ้โหอีบาโมวิดครับความผิวลูกนี้ครับ แกแต่ยังเก๋าอยู่ครับอีบาโมวิด มาก่อนครับ ฮึบ ต่อใครหนึ่งที่อุ้ยบังก่อนอุ้ยอีบาโอ้โหได้อยู่ โอ้โหอีบาโมวิด ยิงโอ้โหอีบาโมวิดยังเอาอะยังเอาอะจาน เปี้ยงโอ้โหดูดิ ดูอีบาดูมันเล่นบอลติดเท้าเกิน ขวาโล่งเอาละปาจีซึง ปาจีซึงสกิดให้อีบาวิ่งแล้วฮะอีบา อีบา เรียบร้อยเฮ้มันต้องรอจังหวะแบบนี้เลยครับโอ้โหใครบอกอีบาโหม่งไม่ได้ครับคือมันสูงอยู่แล้วไม่ต้องกระโดดเลยแบบ นี่ นี่อีบาโมวิดครับ ล่างโล่งให้เลยครับปาจีซึง เอาละครับ มาแล้วครับอีบาโมวิดรอ รอ อีบาโมวิดเรียบร้อยโอ้โหอีบาโมวิดวิ่งไป standby รอเลยครับแล้วปาจีซองก็ล็อกกลับมาเปิดด้วยขวาไม่พลาดครับ <laughs> อาเรวล่าเหนื่อยโอ้โหโหม่งย้อนด้วยเงี้ยไปแย่งลูนี่โหม่งแล้วทำได้ดีกว่าครับแหมอีบาโมวิด โหม่งดีเกินนี่ถึงก็ต้องพิมพ์อ่ะโหม่งดีเกินโหม่งดีเกินบาโมวิดอ่ะ ให้เลยแล้วกันครับอีบาโมวิด อุ้ยโอ้โหเอ้ยโอ้โห โอ้โหสตันวารานแล้วยิงแสกหน้าวารานไปเลย โอ้โหคุณพระคุณเจ้า โอ้โหวารานเหนื่อยเลยครับลูนี่ครับผลักจังหวะหนึ่งแบบอย่างเงี้ยแล้วรู้เรื่องเลยอ่ะ ลิซันโดมาตินเนี่ย ไปครับ ปืบมาแล้วบอลสโก พอลสโก เรียบร้อยครับสลาตันวิ่งมาแสงนี้ไม่พลาดครับโอ้โหคิดถึงตอนสมัยอยู่ พี เอส จี ไอ โอเฟนเลยไม่ใช่ดิ พี เอส จี ปารีสนะแหมเป็น พี เอส จี ไอ โอเฟนนะครับตลกแล้วนะนั่น พี เอส วี นะฮะสวยงามครับ ได้เปรียบกว่านั่นแหละ เบิร์นมาก่อนลูกนี้เรียบร้อยแล้วลูกนี้ โอ้จิ้มโอ้โหกาลาเฮอร์ ออกมาช้ากว่าอีบามันขายาวอ่ะโอ้โหลูกนี้ก้าวไปยิงได้ก่อนครับ ก็เรียกได้ว่าเทควันโดสายดำด้วยนะครับสลาตันโอ้โหถึงก่อนกาลาเฮอร์ด้วยแล้วก็ยิงไปไม่พลาดครับลูกนี้ ยิงเรียบร้อยหนึ่ง assist ไปก่อนจากอิบราโมวิช วิแต่อีบานี่มันต้องเป็นตัวพักบอลประมาณนี้แหละคือมันไม่ต้องไปใส่ first touch ให้มันอ่ะเหมือนที่บอกอ่ะเห็นปะ ไม่ต้องไปใส่อ่ะเพราะมันวิ่งไม่เร็วอยู่แล้วอ่ะใส่ไปไม่มีประโยชน์เลย ไอ้อะไรของมันผมไม่รู้ ไป ไปบะ ยิงเออหนึ่ง assist ไปก่อนอิบราโมวิช โอ้โหบัตเทนที่พี่ยอมมันจริงๆยอมมันจริงๆบาเทนโอ้โหโมงแบบลูกสูตรอะ สวยงามลูกนี้ low shot ครับโอ้โหดอนนารุม่าไม่ทันจริงนะลูกนี้ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับอิบราฮิโมวิชครับโอ้โห stat กองหน้าเริ่มต้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง กับ full team บวก ห้า ด้วยนะครับ โอ้ยขออภัยครับ บวก แปด ต่อเลเวล ห้า นั่นเอง เอฟ พี เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก เนี่ยคือถ้าเอาตรงๆนะ ถ้าใครเป็นสายทะลุช่องพี่บอกแล้วพี่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่าเมื่อต้นคลิปพี่ลืมบอกนะ คือใครเป็นสายทะลุช่องแบบอุ้ยซื้ออีบามาต้องแบบทะลุช่องพี่บอกเลยว่าคิดผิดมากๆ เพราะว่าอีบาเนี่ยเป็นคนที่หาช่องดีก็จริงแต่ไม่ได้มีความเร็วเท่าไหร่นะครับ ใครที่เล่นอีบาเนี่ยพี่แนะนำว่าบังบอลรอโหม่งบอลหรือการจบสกอร์แล้วกันครับ พี่แนะนำว่าถ้าเล่นเปิดโหม่งเนี่ยปรับแท็กติกประมาณนี้กันในช่วงเกมรุกนะครับเวลาเปิดบอลเนี่ยแนะนำว่าให้โยนไปเสาไกลเนี่ยอีบาจะทำได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้ไม่ยากครับฝากกดไลค์ฝากกดคอมเมนต์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยกันถ้าชื่นชอบก็สามารถสมัคร member ได้ช่องได้เลยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ